เคยเห็นไข่ฟูฟ่องแบบนี้ไหม วันนี้ฟ้าจะพามาทำเมนูไข่ที่อร่อยง่ายแต่ไม่ธรรมดา นุ่มฟูเหมือนปุยเมฆในหม้อทอด Philips กันค่ะ ไข่กระทะฟูฟ่องของเรานะคะ ก็จะเริ่มจากการแยกไข่แดงกับไข่ขาว เราจะใช้ไข่ขาวอย่างเดียวนะคะ ตีจนขึ้นฟู ได้แล้ว เดี๋ยวฟ้าโชว์มายากลให้ดูแน่แน่ <laughs> เปิดตัวลูกรักคนใหม่ นั่นก็คือหม้อทอด Philips รุ่นใหม่ค่ะนำลงไปเทในชามทนความร้อน เราจะทำเป็นหลุมตรงกลางนิดนึงค่ะ จะได้ใส่ไข่แดงทีหลังนะ และดูนี่นะ เขามีเทคโนโลยี Rapid Air ฐานเป็นรูปปลาดาวเฉพาะของ Philips อร่อยกรอบนอกฉ่ำในสุกทั่วถึง นำเข้าอบประมาณ 3-5 นาทีที่อุณหภูมิ 160 องศาค่ะ ใกล้เสร็จแล้วแต่ว่าเราไม่ต้องดึงออกมาดูเลยนะ เขามีหน้าต่างใสทั้งเครื่องแบบนี้ทำให้เราไม่ต้องกลัวไหม้อีกต่อไปเลยค่ะ ได้แล้วไข่ดาวฟูฟ่องของเรา เสร็จแล้วเราก็ตกแต่งด้วยท็อปปิ้งที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ อย่างแรกเลยไข่ค่ะ ไส้กรอกเบคอน เห็ด จริงๆ แล้วเมนูนี้รากฐานเขามาจากสูตรอาหารเก่าแก่ของฝรั่งเศสตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 มีชื่อดั้งเดิมว่า œufs à la neige ที่แปลว่าไข่ในหิมะ ใครอยากรู้ว่าหม้อทอด Philips AirFryer ทำเมนูอะไรได้อีก รอ EP หน้าได้เลยค่ะ หรือเข้าไปดูที่ HomeID App เขามีสูตรแจกฟรีมากถึง1,000 เมนูเลยนะ